สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านเดินทางมายังอีกจุดหนึ่งของประเทศลาวนะครับ ซึ่งอยู่ที่ชายแดนเวียดนาม ห่างจากชายแดนเวียดนามประมาณ 25 กิโลครับ วันนี้พี่โจเดินทางมาพร้อมกับคุณทัพนะครับ แต่ว่าก่อนจะตกปลาพี่โจก็มีอารมณ์แบบชิลๆก่อน นั่นก็คือการแบบนั่งแบบดริปกาแฟอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำอากาศสุดวินเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สายน้ำดังกล่าวนี้นะครับ เป็นสายน้ำที่มีความกว้างโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 20-30 เมตร แต่ความยาวครับน่าสนใจมาก มีความยาวโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 80-100 กิโลเลยทีเดียวครับ แต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้น นั่นก็คือสายน้ำดังกล่าวนะครับ ไหลมาจากสสเวียดนาม ตามเก็บชายแดนระหว่างสปป.ลาวกับเวียดนามครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ข้างหลังของพี่โจนะครับ เป็นน้ำที่ใสสะอาดสามารถที่จะมองเห็นตัวปลาได้ทีเดียว นั่นก็คือว่าสายน้ำดังกล่าวนี้มีความบริสุทธิ์นะครับ มีความใสสะอาด มีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยชีวนาพันธุ์ และที่สำคัญมี FC ของพี่โจหลายๆท่านถามมาว่า ต่างชาติสามารถที่จะไปได้หรือไม่คำตอบก็คือสามารถไปได้นะครับ แต่ต้องทำเอกสารให้ถูกต้องซะก่อน นั่นก็คือเอกสารต้องผ่านกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว และก็กรมตำรวจนะครับ หรือว่ากระทรวงป้องกันความสงบนั่นเอง และกระทรวงป้องกันประเทศนะครับ ด้านเอกสารค่อนข้างจะยุ่งยาก แต่ก็เพื่อความสบายใจ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารติดตามไปด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากว่าจุดดังกล่าวเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับชายแดนสสเวียดนาม และสิ่งสำคัญครับ ในเมืองดังกล่าวนี้ยังไม่อนุญาตนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะเข้าไปด้านเอกสารต้องถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ถ้าหากว่าเอกสารไม่ถูกต้องบอกกันเลยว่า ไปแค่ครึ่งทางท่านก็จบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มีหลายท่านมีความสนใจที่จะเดินทางไป นะครับ ขอแนะนำนะครับ ต้องทำเอกสารให้ถูกต้อง หลังจากที่พี่โจดื่มกาแฟเสร็จนะครับ ก็ ไม่พลาดครับจัดเลยครับ มาดูกันว่าวันนี้ระหว่างพี่โจกับคุณทัพนะครับ จะได้ปลาอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปติดตามชมครับ สัตว์มาแต่เศร้า อยู่วังเทิง ตามอยู่เนาะกัดอยู่จังหวะบ่ได้ เปลี่ยนเป้าหมาย หาหยังกินกินสวยก่อนบัดนี้ ออกมาออกมา ออกมาออกมา โอ้ย ลงดำน้ำได้แนวนี้นะ ออกมาออกมาออกมา
คือบ่เห็น
โอ้ย หลุดละยังเว้ยยัง
ยังเดี๋ยวเห็นโตมันอยู่ประสูตร
ออกเลย
เดี๋ยวขึ้นมาละ
อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวมาละโอ้ตกไง
มา ไม่ใช่ป่ะ เราหลีดมันตกหลีดมันก่อน ไม่เดียวเนาะ เดี๋ยวเว้ย เอ้ายังลง ให้มันสะบัดสะบัดนี่พุดเลยนี่ มาออกแล้ว
ยัง
มันจะลงไป โอ้ยกอแบบนี้ย่านเด้บัดนี้ ย่านเด้
เบ็ดเกาะง่าไหม
รอดบาดนี้ รอดบาดนี้ โอ้ สุดเลย
มื้อนั้นได้ปลาบ่บ่ได้
โอ้ยเออปลาสูตรนี่นะ อ๋อแน่ได้กินสวยแล้วบัดนี้นะ บอกแล้วนะว่าจะหาเขาสวยยังวะ ปับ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 ต่ำโลด บาตอิดมันสิใส่แล้ว เพียงแต่ว่าเขา จังหวานบ่ได้ซื่อๆสวยงามหลาย เป็นปลาสูตรเนี่ยนี่นะ โอ้โหกินป๊อบ สีแดงเขากับเสือเลยนี่ แดงขาว ขอผมดู ถือเป็นการปิดเกมอย่างสวยงามนะครับในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นปลาที่ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ2-3 วันที่ผ่านมานะครับที่พี่โจลงสำรวจกับคุณทัพ จะเห็นว่ากระสูบนะครับในสายน้ำแห่งนี้ น้ำหนักที่ได้นะครับโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ4กิโลครึ่งขึ้นไปนะครับ ใหญ่สุดที่พี่โจได้ก็อยู่ประมาณ5กิโลก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับรอชมนะครับกระสูบ5กิโลของพี่โจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนการเดินทางโดย